ก็สวัสดีทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะตะลุยคำขอนะครับ ตัวหลักที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะเป็นโซนิกนะครับ ในการพาตะลุยแรงส่วนตัวรองที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเจนอนนะครับ ผมจะอัพไว้แค่สองตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งจำเป็นเลยจะต้องใช้ไอ้นี่นะครับ อาหารเพื่อ buff พลังนะครับทุกคน โอเค มาพลังจะเห็นว่าจริงๆแล้วพลังที่ตัวเกม อ่า มันพอแล้วมั้ง เออช่างมันเถอะปะ
お前を駆除してやろう。
มาแล้วทุกคน เล่นเซลลิงเนี่ยก็ต้อง ต้องหลบให้เก่งครับ อาศัยการหลบ โอ้แต่ผมหลบไม่เก่งเลยวะ หลบได้แล้วครับ ฟันไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็คอยบัฟพลังโจมตี ให้กับทีม หลบถอยไป โอ้ยหลบ โอ้ยังโดนอีกนะทุกคน ถ้าไกลก็คิวเข้าไป คิวเข้าไปโจมตีนะ ใช้ skill Q นะ ไม่ทันว่ะ หลบ หลบไม่ทัน ช้าไป กด Q นะครับ โอ้ยชิบหายหลบ หลบนะ หลบ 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 หลบลูกใหญ่ บัฟพลังโจมตีนะ พลังโจมตีหมด โจมตี ไกลจัด กด Q นะ ตอนนี้น่าจะไหวชิวนะทุกคน เฮ้ยเราหลบไม่ทันว่ะ เรากด E ได้รัวๆแล้ว มองไม่เห็น กด E นะ แล้วกด R เดี๋ยวเราจะปิดฉาก กด กด Q ไม่ได้ว่ะ กด อันติเมทเลยนะครับทุกคน จบ
究極の忍術を見せてやる。
全て勝ってやる。
ตายไหม ตายเถอะ โอเค คิเจ็ดหมื่นแปดนะทุกคน โอเค จบแล้วครับหนึ่งด่าน ไป ไปด่านต่อไปดีกว่า ปลดล็อกเรียบร้อย ต่อไปก็เจอ อาชูล่าคาบุโตะ ตอนนี้เราไม่กินอาหารไปนะ เพราะเรามีตัวช่วยทรงพลังอย่างเจนอสละ ไม่จำเป็น กดหนึ่งครับ บัฟพลังโจมตี อุ้ย หลบ อ๋อ ได้อยู่ทุกคน โจมตีรัวๆแล้วครับ อุ้ย โอ้มันดูดเลือด หลบ โอ้ หลบไม่ทันว่ะ โอ้ แล้วสตันด้วยไงประเด็น คนโดนว่ะ วาบเข้าไป หลบ มันหลอกเรา มันหลอกผมนี่ละ หลบ หลบ เอา โอ้ย คิว คิวเข้าไป หลบ ไม่ใช่ หลอกเราแล้ว คิว อาร์ เลยนะครับ จ่าย damage ให้เยอะๆเข้าไป cancel เลยนะ ไม่โดนเมื่อกี้ หลบ หลบพ้นนะครับ ปรับ damage ด้วยนะครับ หลบ โจมตีธรรมดาไปนะครับ อามาแล้วก็ คิว อาร์ นะครับ โอ้เรา ตันว่ะ คน ตันหาแล้ว โอเค หลบไม่ทัน เฮ้ย มันล่างแดงแล้ว หลบ อุ้ย หลบ หลบ เฮ้ยเอ้ย เล่นเยอะจังวะ หลบไม่ทันทุกคน เห็นท่าทางจะทำอะไรแปลกๆนี้ก็เตรียมตัวหลบเลยนะครับ หลบ หลบ วาร์ปเข้าไป ยู อาร์ มาอีกแล้ว โอ้ทุกคน เจอน้องเราตายแล้วด้วยทุกคน เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ อ๋อเมื่อกี้เป็นสะท้อนการโจมตีแน่เลย เฮ้ย วีมา โอเคตีธรรมดานะครับ อีกห้าครั้งนะทุกคน สามครั้ง อันติมา อันติเมใส่เลยนะอุ้ย บัฟพลังโจมตีหมดเปล่าประโยชน์ทุกคน
全て勝ってやる。
คาบุโตะ อาชูราคาบุโตะตายไหม ไม่ตายห้าหมื่นแปด หลบ รับพลังโจมตีหมดครับกดนะ กด อาร์ ด้วยนะครับ ตายไหมตายโอเค คำขอของชั้นที่ห้าก็จบไปแล้วนะ โอเคได้การมาสองใบ